สวัสดีครับจาก DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับจะพาไปตรวจหน้างาน 2 ที่นะครับก็คือเป็นหน้างานที่เสร็จแล้วนะครับทั้ง 2 หลังเลยก็คือมีหมู่บ้านเดอะไลท์2 by ชนะสุหลังแรกนะครับแล้วก็อีกหน้างานนึงก็คือคุณอะไรคอนยาดครับซึ่ง 2 หน้างานนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวแต่แตกต่างตรงที่ว่า หมู่บ้านเดอะไลท์เนี่ยจะเป็นงานต่อเติมห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างแล้วก็หมู่บ้านคุณอะไรคอนยาดเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมห้องอเนกประสงค์หน้าบ้านหรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุนี่แหละแล้วก็ด้านหลังบ้านก็จะเป็นงานพื้นที่เปิดโล่งครับก็เป็นแค่งานพื้นหลังคาและก็ระแนงหน้างานสองหลังนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับรับรองสวยแน่นอน let's go มาครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหน้างานหลังจะเป็นยังไงกันบ้างผมบอกก่อนนี่เราอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านคุณอะไรคอนหยานะครับซึ่งหน้างานหลังนี้รับการจ้างต่อเติมงานห้องอเนกประสงค์หน้าบ้านแล้วก็งานโซนหลังด้านหลังบ้านเดี๋ยวให้ดูห้องอเนกประสงค์ก่อนด้านนอกเห็นไหมรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับเป็นงานกั้นห้องขยายห้องเพิ่มออกมานะครับหลังคาอะไรต่างๆเนี่ยคือทำประมาณนี้เลยของเดิมเป็นไงของเดิมเป็นแบบนี้เห็นไหม ของเดิมเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ลงเสาเข็มมาแล้วก็ก่อผนังห้องขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นไงบ้างนะครับมาเลย แน่นอนครับที่เปิดไว้นี่คือเพราะว่าเสร็จไปแล้วครับ ไม่ได้เลียวอะไรมาก ขออนุญาตด้วยนะครับ นี่เลยเห็นไหมส่วนแรกนะครับส่วนนี้ที่ผมยืนอยู่ก็เป็นส่วนของในตัวบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต่อเติมใหม่นะครับซึ่งถ้าคุณมองเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่ติดกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของงานฐานรากครับก็คือเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยควรจะต้องมีเลยเพราะว่าเรื่องของการทรุดตัวจะเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ เห็นไหมแต่ที่ผมให้ดูฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็นไหมมันเป็นแค่เสาสองเสานี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีช่องใช่ไหมครับแล้วก็ก่อผนังยาวทางนี้เลยครับแล้วก็ก่อผนังแนวนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นห้องหนึ่งห้องนะครับรูปแบบก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเปิดไฟดูหน่อยนึงครับเดี๋ยวเพิ่มมืด ปึ๊บเห็นไหมครับไฟก็ใช้แค่2ดวงก็เพียงพอเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ2ดวงนี้ก็คือสว่างอยู่แล้วหลักสำคัญของงานประเภทนี้นะก็คือเป็นงานที่ต้องลงเสาเข็มไมโครไพล์เพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงเท่ากับตัวบ้านครับตรงนี้ลูกค้าก็ใส่กระจกฝั่งหนึ่งครับเพื่อที่จะให้มีแสงหรือว่าสามารถเปิดระบายอากาศได้เพราะว่าถ้าไม่มีเลยบางทีก็จะเป็นห้องที่อบเกินไปครับก็ใส่หน้าต่างจุดหนึ่งเนี้ยก็สามารถเปิด ถ่ายเทอากาศได้ตามปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ปูกระเบื้องนะครับผนังทาสีนะครับฝ้าฉาบเรียบหรืออะไรเงี้ยงานติดตั้งแอร์นะครับก็ติดตั้งได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับผมบอกเลยนะถ้าใครกำลังสนใจต่อเติมห้องอยู่ก็เนี่ยครับรูปแบบประมาณนี้เลยไม่ว่าคุณจะมีพื้นที่แค่ไหนพื้นที่ในส่วนตรงไหนหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านครับสามารถเรียกเราเข้าไปประเมินหน้างานได้เลยเดี๋ยวเราจะไปสรุปให้คุณหรือว่าให้คำแนะนำกับคุณแล้วกันว่าสามารถทำได้ไหมหรือว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้บริษัทเราได้ทำงานประเภทนี้คือเยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูงานหลังบ้านกันว่าเป็นไงกันบ้าง มาตามมา นี่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันครับตอนแรกครับจะเป็นงานแค่เป็นช่องว่างเฉยๆนะครับอันนี้เราก็ติดประตูให้จุดหนึ่งเหมือนกันเป็นประตูรางแขวนประมาณนี้เห็นไหมครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แคบใช่ไหมครับไม่สามารถที่จะทำสไลด์สลับได้เพราะถ้าทำช่องมันจะน้อยนะครับก็เลยติดเป็นรางแขวนประเภทนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันเต็มบานไปเลยเห็นไหม เต็มบานขนาดนี้เลย เพื่อที่จะให้เข้าออกได้ง่ายหรือว่าขนของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าได้ปกตินะครับ มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานห้องที่เราต่อเติมแบบกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงครับ มีอะไรบ้างก็คือ ตรงเนี้ยจริงๆอาจจะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับ แล้วก็รื้อออกนะครับรื้อวงกบออกแล้วก็ก่อปิดใหม่แล้วก็เก็บงานทาสี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผนังปูนปกตินะครับแล้วก็มาปูงานกระเบื้องประเภทนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจงานกระเบื้องในห้องครัวนะก็สามารถบอกเราได้เราสามารถปูให้ได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีหลายคนอาจจะเจอปัญหาตรงที่ว่าประกอบอาหารแล้วไอ้น้ำมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไปเกาะผนังใช่ไหมครับมันก็จะเป็นแบบเหลืองๆด่างๆเงี้ยถ้าคุณใช้เป็นงานกระเบื้องแทนอ่ะคุณก็สามารถทำความสะอาดได้น้ำยาอะไรเงี้ยก็ลงได้เพราะว่ากระเบื้องเป็นผิวมันใช่ไหมครับแล้วก็เป็นผิววัสดุที่ทำความสะอาดได้ง่ายดีกว่าอย่างนี้นะครับครับเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของหลังบ้านนะครับหลังบ้านจะเป็นงานโซนซักล้างแบบเปิดโล่งนะครับก็จะมีงานพื้นนะครับงานฐานรากนะครับแล้วก็งานหลังคาแล้วก็งานรั้วแนวบังตานะครับซึ่งอันดับพื้นเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ลงเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรแบบปูพรมนะครับแล้วก็เหล็กพื้นปรับพื้นเทพื้นขึ้นมาแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับส่วนงานหลังคาก็จะเป็นส่วนที่เราตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ขึ้นโครงอาเสจันทันเหล็กแปรอะไรประมาณนี้ครับแปรก็จะเป็นแปรคู่เพราะเป็นหลังคาโชว์โครงนะครับแล้วก็หลังนี้ครับเลือกรับเป็นหลังคาเมทัลชีท PE นะครับซึ่งเมทัลชีท PE เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าเรื่องของความร้อนหรือเรื่องของเสียงเนี่ยจะไม่ได้ดีเท่าตัว PU แต่ยิงตรงเนี้ยก็สบายๆไม่ร้อนอะไรนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแผ่นไฟเบอร์กลาสตรงนี้ก็คือด้วยความที่ว่าเป็นหลังคาปิดทึบมาทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าเลยสนใจที่จะใส่เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นเนี่ยแสงก็สามารถลงประมาณนี้ได้เลยนะครับก็สว่างไม่ต้องเปิดไฟนะครับโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะก็คือเรื่องของหลังคาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาต่อเติมใช่ไหมครับเป็นหลังคาตัว L อย่างเงี้ยหรือว่าหลังคารอบบ้านเราเลยเลือกใส่สันตะเข้ไปนะครับเพราะสันตะเข้เนี่ยจะเป็นจุดที่เชื่อมรอยต่อของหลังคาระหว่างข้างบ้านกับหลังบ้านครับแล้วก็จุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของรั้วในบังตารั้วในบังตาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราตั้งโครงแยกทั้งหมดคุณเห็นไหมจะมีโครงเล็กๆเนี่ยซอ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 ยข้างในเพื่อที่จะเป็นตัวที่ไว้ยึดแผ่นของตัวไม้แนงบังตา เพื่อจะให้เกิดความแข็งแรงเห็นไหมแล้วก็รั้วในบังตาเนี่ยมีให้เลือก3แบบหรือ4แบบก็ได้นะครับก็จะเป็นทึบหมดนะครับแล้วก็เป็นโป่งหมดเป็นทึบครึ่งโป่งครึ่งเงี้ยได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นทึบ2แผ่นเว้นทึบ2แผ่นเว้นอะไรเงี้ยขอให้คุณบอกมาเท่านั้นเราทำได้หมดเลยนะครับรูปแบบหน้างานหลังนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากดูรายละเอียดเต็มๆนะครับก็ไปติดตามดูในคลิปวันศุกร์ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นคลิป vlog ตามปกติทั่วไปก็จะพามาดูหน้างานคร่าวๆว่าทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรครับรายละเอียดงานนะครับก็จะมีประมาณนี้โอเคครับแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับที่หมู่บ้านเดอะไลท์2 3 พานบายชนะสูนะครับหน้างานหลังนั้นครับเป็นงานบ้านเดี่ยวนะครับต่อเติมงานห้องครัวและโซนซักล้างด้านหลังบ้านครับหน้างานนั้นก็ลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเหมือนกันนะครับหน้างานหลังนั้นจะสวยและสุดแค่ไหนรอติดตามชมกันด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ระหว่างเดินทางนะครับที่จะพลาดไม่ได้หนึ่งอย่างเลยก็คือเรื่องของการกินนั่นเอง ซึ่งเรากินอะไร นี่นะครับเป็น KFC นะครับ KFC นี่คือพลาดไม่ได้เลยเวลาออกมาตรวจงานหรือว่าถ่ายคลิปนะครับ ก็จะกินกันตลอดเพราะว่ากินง่ายนะครับ แล้วก็อร่อยถูกปากอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะไปที่หน้างานหมู่บ้านเดอะไลท์2 3 พานบายชนะสูนะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวต่อเติมงานห้องครัวและก็โซนซักล้างด้านหลังบ้านนะครับหน้างานหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ let's go.
โอเคครับและแล้วนะครับก็เกิดปัญหาอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือบ้านเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านไว้ก่อนว่าจะเข้ามาถ่ายคลิปนะครับเขาเลยไม่ได้ทิ้งกุญแจบ้านไว้ให้ แต่ไม่เป็นไรครับในหมู่บ้านนี้ในโครงการนี้ครับเรามีงานจ้างทั้งหมด 2 หลังนะครับ ก็คือหลังหนึ่งเป็นงานเข้าหัวโซนซักล้างที่ถ่ายไว้ได้นะครับอีกหลังหนึ่งก็คือเป็นงานต่อเติมรอบบ้านเลยนะครับตั้งแต่งานหลังคาหน้าบ้านโค้งไปข้างบ้านโค้งไปหลังบ้านนะครับก็เป็นงานห้องครัวแล้วก็โซนซักล้าง ซึ่งหลังเนี้ยคือจัดเต็มมากๆ แล้วรั้วระแนงบังตาเนี่ยคือยาวตลอดแนวเลยนะเดี๋ยวผมชดเชยด้วยงานหลังนี้ดีกว่าเพราะหลังนี้ก็คือจัดสุดเหมือนกันหน้างานหลังนี้จะเป็นยังไงอัปเดตไปแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกัน let's go มาครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหลังนี้จะมีอะไรกันบ้าง แต่อันดับแรกนะ stop แป๊บนึงนี่มองขึ้นไปเห็นไหมก็คืองานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านนะครับซึ่งเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นไซส์ XL นะครับ XL ก็คือจะเป็นเหล็กเทิร์นแบบนี้นะครับแผ่นหลังคาหลังนี้คือจัดเต็มมากๆครับเพราะเป็นแผ่นหลังคาไวนิลไวนิลก็คือแบบ top grade ที่สุดแหละเรื่องของเสียงเรื่องของการความร้อนเนี่ยคือดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของรางน้ำนะครับจะเป็นรางน้ำขนาด 8 นิ้วหรือท้องราง 20 เซนครับก็จะใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมครับอันนี้คือต่อเติมหลังคาแบบนี้นะครับรอบบ้านเลย ผมบอกเลยนะว่าแผ่นหลังคาเนี่ยลูกค้าจัดเป็นไวนิลทั้งหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังเนี้ยสุดมากเดี๋ยวพาไปดูกันครับมา นี่เลยอันดับแรกนะครับก็เป็นในส่วนตรงนี้นะครับ งานต่อเติมหลังคาที่ผมไปดูหน้าบ้านนะครับนี่ครับยาวตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็พื้นก็เหมือนกันครับเราก็ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นขึ้นมานะครับครับ เดินดูยาวๆเลยเห็นไหม เนี่ยครับด้วยความที่ว่าต่อเติมหลังคารอบบ้านใช่ไหมก็จะมีสันตะเข้ตรงกลางตัวหนึ่งนะครับเพื่อเชื่อมระดับโครงหลังคาคุณเห็นไหมแผ่นหลังคามันจะคนละทางกันอยู่นะครับสันตะเข้จะเข้ามาเชื่อมตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้จะมืดหน่อยนึงนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกไปทุกๆคลิปนะครับถ้าเราเป็นงานต่อเติมหลังคาแล้วก็พื้นที่ลงไปเสาเข็มหกเหลี่ยมใช่ไหมครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเห็นไหมนี่ก็ตั้งนู่นก็ตั้ง นี่ก็ตั้งเห็นไหมตั้งตลอดแนวเลยเท่าที่คุณเห็นเห็นไหมนี่ครับคือสำคัญมากๆนะครับเรื่องของการตั้งเสาโครงหลังคา แล้วก็นี่เดินยาวมาตลอดเลยเห็นไหมรั้วระแนงบังตาที่ผมบอกอ่ะก็คือเขาจัดเต็มมากๆนะเห็นไหมที่ผมบอกไปนะครับก็คือรั้วระแนงบังตาไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องทำทึบหมดโปร่งหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณก็สามารถทำทึบระยะหนึ่งโปร่งระยะหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ที่เขาทำทึบระยะเนี่ยเพราะว่าระดับสายตาอยู่ประมาณนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มีความเป็น private แหละพอเรากั้นประมาณนี้เพราะว่าคนของเราคนของฝั่งบ้านเนี้ยจะอยู่แค่พื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็ทำทึบ4แผ่น5แผ่นอย่างนี้ก็ได้แล้วที่เหลือก็โปร่งเพื่อที่จะให้ลมสามารถโปร่ได้นะครับ อ่ะกล้องระวังตกหลุมนะ นี่ครับ ยาวมาเลยครับรั้วแนวบังตารอบบ้านเลยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จุดหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นว่าตั้งเสาคู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้งานฐานรากไม่เหมือนกัน มุมนี้ก็คือเขาให้ทำทีหลังนะครับ ก็เลยลงไปเสาเข็มหกเหลี่ยม6เมตรอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ อันนี้คือลูกค้ามีการแบบว่าจ้างเพิ่มณขณะตอนที่เรากำลังทำงานนะครับ ก็เลยต้องทำการแยกโครงประมาณนี้เพราะว่าฐานรากไม่เหมือนกันนะครับ นี่เลยต่อนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นงานรั้วแนวบังตาเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่สิ้นสุดของโครงการครับเขาก็ทำระแนงบังตาไว้เพื่อที่จะป้องกันไว้ให้คนภายนอกเข้ามาได้ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็เห็นไหม เรื่องท่อน้ำต่างๆเนี่ยท่อน้ำทิ้งก็สามารถดีไซน์ได้เห็นไหม สมมติว่าไอ้รางน้ำเนี่ยมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าเราทำรั้วในบังตาช่างก็จะดีไซน์ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้ท่อมันลงมันทิ้งน้ำลงได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทิ้งท่อลงไปนอกโครงการได้แล้วก็ทิ้งในบ้านเราก็จะดีกว่านะครับ มาครับต่อ ตรงนี้เท่าที่ผมเดินมาทั้งหมดอ่ะจะเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์หลังบ้านนะครับซึ่งสามารถทำได้หลายปัจจัยมากนะครับส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นงานห้องครัวผมบอกเลยนะไม่จำเป็นว่าห้องครัวคุณต้องใหญ่อลังการนะครับเอาแค่พอใช้งานก็ได้เหมือนหลังนี้นะครับหลังนี้คือเขาก็ทำแค่แบบพอใช้งานเฉยๆส่วนพื้นที่อื่นๆอ่ะเขาก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบพื้นที่ลานอเนกประสงค์ต่างๆไปนะครับ นี่ขออีกนิดนึงครับ นี่ครับเห็นไหมอันนี้คือหลังนี้คือเขาเน้นความชัวร์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาเว้นระยะก่อผนังจากรั้วโครงการเนี่ย50 เซนเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่รั้วโครงการที่ติดกับเพื่อนบ้านแล้วนะครับเพราะอันนี้เป็นรั้วโครงการที่สิ้นสุดโครงการถ้ามีการร้องเรียนหรือมีการอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าเป็นรั้วเดียวกันกับของเพื่อนบ้านมันยังคุยกันได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่กำลังจะต่อเติมแล้วบ้านของคุณเนี่ยอยู่ติดรั้วโครงการก็เว้น50 เซนก็จะดีกว่านะครับ มาต่อ นี่ครับก็จะเป็นงานพื้นที่ห้องครัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่วางเคาน์เตอร์3.60 เมตรพอดีเป๊ะๆเลยนะครับตรงนี้ก็ใช้ประกอบอาหารได้ตามปกติทั่วไปนะครับโอเคแล้วก็เนี่ยครับจะเป็นงานห้องครัวคร่าวๆประมาณนี้ครับฝ้าอะไรเงี้ยขึ้นใหม่ให้หมดผมบอกเลยนะว่าหลังเนี้ยคือหลังคาเป็นหลังคาไวนิลทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นเรื่องของความทึบเรื่องของความร้อนหรือเรื่องของความเย็นก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ต่อครับฝั่งข้างบ้านนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้แต่ในฝั่งนี้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะก็คือจะล้อกับตัวหลังบ้านนี้มาเลยอันนี้เป็นส่วนที่ตั้งเสาโครงหลังคาแยกส่วนจากตัวบ้านออกมาเหมือนกันครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่เหมือนกันเห็นไหมรั้วระแนงบังตาเนี่ยเวลาที่มันอยู่ติดกับเพื่อนบ้านใช่ไหมแล้วก็ทึบล่างแล้วก็โปร่งบนอย่างนี้เพื่อที่จะให้ระดับสายตาไม่มีใครมองเห็นแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับทางเราได้นะครับเนี่ยรูปแบบเป็นประมาณนี้ ครับเนี่ยหลังคาไหมเสยขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นหลังคาไวนิลทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นคือหลังนี้คือจัดเต็มสุดๆนะครับ ด้วยงบประมาณที่แบบว่าคุณต้องตกใจว่าทำได้ไงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคหน้างานหลังนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นหลังคาเดิมเขานะครับรูปแบบโครงสไตล์โครงก็จะแตกต่างจากเราไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบกองวัสดุต่างๆเนี่ยพอเราเสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บงานทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งโอเคหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับ
สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ One Day with Project นุกนะครับก็คือเราจะพาไปดูหน้างานต่างๆ ว่าหน้างานมีอะไรบ้างอัปเดตนะครับทั้งหน้างานที่เสร็จแล้วหน้างานยังไม่เสร็จ หรือว่าหน้างานที่กำลังก่อสร้างอยู่อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีครบหมดเลยเผื่อหน้างานไหนตรงกับหมู่บ้านของคุณพอดีคุณได้ดูเป็นแรงบันดาลใจหรือดูเป็น inspiration ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องงานต่อเติมทั้งหมดทำได้หมดเลยงานหลังคาเนี่ยทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มนะทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆนะครับเผื่อหน้างานไหนตรงกับบ้านของคุณนะคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.